โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ เรียนกันแบบยาวๆเลยครับ จากศูนย์จน Public Store ได้ไม่มีการข้าม เอาแบบละเอียดยิบเหมือนจับมือทำ ใครติดขัดอะไรไปโหลดใน GitHub Master ได้ มีตัวอย่างอยู่บนนั้นพร้อม ครับ มาถึงตอนนี้ตอนที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง มันจะสอนวิธีการวาดโค้ด Flutter จากสิ่งที่ดีไซน์ใน Drawable ทำฟอร์มในการขอข้อมูลของบัตรเครดิตการ์ดต่อจากตอนแล้วมันเริ่มเลยว่ะครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี แล้วเราเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android iOS ด้วย Flutter ส่วน requirement ที่คุณต้องการให้มาสเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยทำราคาไปให้ครับ ครับ เรามี training ด้วยทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือที่เราไป onsite สอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ หัวข้อจำนวนคนและวันที่ต้องการจะ training พนักงานคุณ ส่งให้มาสเตอร์ครับ เดี๋ยวจะทำการทำการทำแผนและออกแบบคอร์สเฉพาะทางไปให้ครับ ครับ เรามี training ด้วยอออนไลน์ครับ สอนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ แล้วก็รีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk สามารถทำการวิดีโอไปดูที่หลังได้ด้วย เรียนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีมครับ ตามหัวข้อที่คุณสนใจ โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำเวิร์กช็อปแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์ เรียนกันแบบยาวๆเลยครับ จากศูนย์จน Public Store ได้ไม่มีการข้าม เอาแบบละเอียดยิบเหมือนจับมือทำ ใครติดขัดอะไรไปโหลดใน GitHub Master ได้ มีตัวอย่างอยู่บนนั้นพร้อม ครับ มาถึงตอนนี้ตอนที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง มันจะสอนวิธีการวาดโค้ด Flutter จากสิ่งที่ดีไซน์ใน Drawable ทำฟอร์มในการขอข้อมูลของบัตรเครดิตการ์ดต่อจากตอนแล้วมันเริ่มเลยว่ะครับ แต่ตอนแล้วเราทำถึงตรงนี้ละดูดิครับ ในโจทย์บอกว่าในโจทย์บอกว่าจะมีนะครับช่องสองช่องก็คืออ่าตัว expire date กับตัว C อ่า ซี วี ซี ทั้งคู่แบ่งคนละครึ่ง มันจะใช้ว่า expand ในการในการแบ่ง เก็ตไหมนะครับ ต่อไปก็ทำการสร้างฟอร์มครับ เหมือนเดิมครับ มันจะ copy แปะง่ายสุดนะครับจำได้ไหมครับว่าคุณมีฟอร์มชื่อว่าเอาตรงนะครับเดี๋ยวนะ หาตรงเนี่ย อันนี้นะครับเนี่ย โทษนะครับ ตัวที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะครับ เอาฟอร์มที่เราแต่งกันนะครับ ตัวฟอร์ม ฟอร์มของตัว form name เนี่ยง่ายดีนะครับ Ctrl C ครับ แล้วก็จะวาง วางตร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 งใต้นี้ก็ได้ครับ ตรงใต้ตัวส่วนนี้เลยเนี่ย เออ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวนะ อ่า อย่าเพิ่งนะครับ เอาตัววางใต้นี้ก็ได้ครับ หนึ่ง สอง Ctrl V ครับ ตัวแรกครับ มาสเตอร์ตั้งชื่อเขาว่านะครับ อันนี้มันต้อง อันนี้คือ build นะครับ มาสเตอร์ copy มาจากตัว for อ่า form ของ name อันนี้จะเป็นส่วนของนะครับ ฟอร์มของตัว x p e x นะครับ E X P I R Y นะครับ D A T E date แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ระเบิดออกนะครับ extract ออกขยายตัว มี title นะครับ มันจะใช้คำว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับ อันนี้ใจเย็นๆครับ ตรงนี้เนี่ยมาสเตอร์จะไม่ส่งค่า label นะครับ จะใช้เป็น hint แทนนะครับ คือให้มันเป็น hint แทน อย่าเพิ่งครับ up h i ครับกดเลยครับ เลือก hint แทน เป็นหาคำว่า hint text นะครับ hint text ต้องการค่าเป็น string ครับ นี่ไง ก็ใส่เข้าวางไปครับ ใส่ quote ครับ แน่นอนครับ เวลาคุณทำการขอ อ่า expire date ของบัตรเครดิตเนี่ย มันจะมารูปแบบของ xx xx slash x สามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมี สอง ตัวแรกเป็นเดือน สอง ตัวหลัง อ่า สี่ ตัวหลังเป็น year ไง ไม่งงนะครับ แล้วก็ circular ไป อ่ะ ขอทำตัวที่ สอง ด้วย copy ไว้ กด C ครับ cursor วาง ตัว V ครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ C อ่า ซี วี ซี ครับ นะครับ จะเป็นส่วนของ form นะครับ ซี วี ซี แบบนี้ ซี วี ซี ต้องการของ สาม อย่างครับ รูปแบบครับจะเป็นของ สาม อย่างแบบนี้ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ ครับ มาได้ได้แล้ว ต่อไปครับ ก็เอาเขามาอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่คืออะไรครับ วัตถุจากบนลงล่างครับ เคอร์เซอร์วางอยู่ใน expand เหมือนเดิม เห็นตัวนี้ไหมครับ build title ตรงนี้นะครับ มันจะทำการล้อมสิ่งนี้ด้วยคอลัมน์ คอลัมน์ ในคอลัมน์ครับทำการใส่ค่าของตัวนะครับ form form ของตัว e ครับ แบบนี้ ทีนี้มันจะ fresh code โดยการกด reload ไปนะครับ มันก็จะมีตัวก้อนๆแบบนี้ขึ้นมา แต่เอ๊ะใจเย็นครับ อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับปั๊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 บคอลัมน์มาสเตอร์กำหนดค่าของตัว อย่าพึ่งนะ มันใหญ่เกินไปมั้ง ฉันขอตรงนี้เป็น อย่าพึ่งนะครับ เอ่อ main ครับ main axis size main axis size นะครับ นะครับ เป็น main main axis size แบบ min นะครับเป็นแบบ min นะครับ ปั๊บ ดูก่อนครับ ปั๊บ เดี๋ยวนะ แต่ทำไมยังไม่มา ขอคิดก่อนนะครับ ปั๊บ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาสเตอร์ อ๋อ มันมี expand ซ้อน expand ไง expand ข้างนอกกับ expand ข้างใน งั้นมาสเตอร์เอา expand ข้างในออกไปก่อนครับ ซ้อนผิด ซ้อนผิด โทษที เอาใหม่นะ ตรงนี้เนี่ย มันมี expand สองตัวซ้อนกันไม่ได้เนี่ย copy แปะอย่างนี้ทุกที ฉันจะทำการ R remove expand ออกไป ตัวแรกจบไปได้ได้แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะมาแล้วแบบนี้ง่ายๆนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ มันมี expand ซ้อนสองอันไม่ได้ไงนะครับ โอเค น่าจะได้ ก็เหมือนกันครับ ทีนี้นะครับ นี่มันตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวคอลัมน์นี้หรือเปล่า ขออนุญาตคลิกขวาเดี๋ยวนะลองเอาเนี่ยมันเกี่ยวกับไหมเอ่ย น่าจะไม่เกี่ยวนะ นะครับ กด reload ไปหนึ่งทีปุ๊บ ไม่เกี่ยวนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ค่าตรงนี้ละนะครับ เช่นเดียวกันครับ มาสเตอร์จะเอาไปใส่อยู่ในอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ มาสเตอร์ก็จะมองหาคำว่าตรงส่วนของ ซี เอส วี ครับ ซี เอส วี นะครับ มาสเตอร์จะใจเย็น มาสเตอร์ไปถอดตัว expand ออกก่อนจะเสีย cursor วางครับ ตรง from C ซี วี ซี ตัวนี้ฉันจับการ remove duplicate ออกไปก่อน มันไม่มี expand แล้วนะครับ ต่อไปครับ เอา cursor วางตรงนี้ครับ ล้อมมันด้วยวัตถุในตัวจากบนลงล่างก็คือคอลัมน์ ใน array ของคอลัมน์ตัวนี้ก็ต้องการใส่ค่าของตัว form from ซี วี ซี แบบนี้ ใส่คอมมาไว้หน่อย เดี๋ยวให้สวย ถึงโป๊ะนะครับ คุณก็จะได้ค่าแบบนี้ ไม่ยากนะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ของมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เรามีค่าในการกรอบแบบนี้ขึ้นมาแล้ว แต่ก็มันยังมันยังชิดไปหน่อยครับ มันต้องขออนุญาตขยับหน่อย cursor วางมุกเดิมครับ มาสเตอร์อยู่ที่ตัว row ตัวนี้ ตัว row ตัวนี้ครับ มาสเตอร์จะแม่อยู่นี่ ลูกอยู่นี่ จำได้ไหมครับว่าคุณมีสิ่งที่ชื่อว่า bu size box build size box กำหนดค่า W ครับ width ฉันขอห่างอยู่ที่ตรงนี้ห่างสัก แปด พิกเซล ใส่คอมมาด้วยล่ะ แบบนี้ ดูนะครับ กด reload ไปปุ๊บมันก็จะห่างแบบนี้ get ไหมนะครับ ตรงนี้คุณใช้วิธีการใส่ข้างบนก็ได้นะ ตรงนี้คุณใส่ด้านบนนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการใส่ก็ได้ว่าใส่ข้างบนดีกว่า cursor วางด้านบนครับ มาสเตอร์จะทำการนะครับ ก็คือ busi ครับ build size box ตรงนี้ขอห่าง สามสิบ นะครับ ห่าง สามสิบ นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาไปแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันครับ ด้านล่างแม่อยู่นี่ ลูกอยู่นี่ คอมมาฉันจะ busi size box ตัวนี้ห่าง สามสิบ พิกเซลเหมือนกัน ถึงโป๊ะแบบนี้นะครับ แล้วก็คอมมาไปแบบนี้นะครับ กด reload ครับ สายฟ้าก็เห็นว่านะครับก็จะเป็นค่าแบบนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ของแล้ว เราเราเริ่มโอเคไม่ยากแล้ว ง่ายขึ้นเลยนะครับ ต่อไปครับทีนี้ใจเย็นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่งครับ ฟ้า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 ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้เราได้ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ตัวนี้ละ แล้วก็ตัวนี้ละ ตัวนี้ละนะครับ ต่อไปก็คือ amount คือจำนวนที่ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็ค่านี้ออกมานะครับ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาสเตอร์จะแยกเป็น method เหมือนเดิม เอา cursor แต่ว่าได้ว่ามันมันน่าจะห่างหน่อยอะมาสเตอร์ขออนุญาตล้อมมาหน่อยได้ไหมเอา cursor วาง row ตัวนี้ครับ มาสเตอร์ล้อมตัวนี้ด้วยคอนเทนเนอร์พอมาสเตอร์ต้องการกำหนดค่าของตัว margin มันนะครับ มา ฉันขอ margin มาหน่อยนะนะครับ ให้มันทำการห่างจากด้านบนด้านล่างก็คือ ed edge inset นะครับ แล้วก็ dot synthetic ครับ แล้วก็ อ่า vertical ด้านบนด้านล่างขอห่างด้านละ สิบหก พิกเซลแล้วกันแบบนี้นะครับ กด reload ไปก็เห็นว่ามันก็จะขยับลงมาหน่อยหนึ่งแบบนี้ให้เกิดไอเดียไง get นะ ไม่ยากนะครับ โอเคครับ เก่งมากขั้นตอนต่อไปครับ ทีนี้เราจะทำการมาดูในส่วนนี้บ้างครับนะครับ ทีนี้มันจะกลับไปนี้ต่อ เอ๊ะลืมไปครับเดี๋ยวเพิ่ง ตรง expire date ตัวเนี้ยจะต้องทำการขึ้นมาเฉพาะแค่เป็นคีย์บอร์ดแบบตัวเลขเท่านั้น มาต้องขออนุญาตไปปรับหน่อย กดวิธีการนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ก็ไม่ใช่ Command ครับว้าไปที่ตัว form นี้นะครับ เอาตรงคีย์บอร์ด ชื่อว่า text form field พิมพ์คำว่า K ฉันต้องการ K ครับ มาจากคำว่า keyboard type keyboard type แล้วก็ T E X T I N text input type แบบ dot number แบบนี้ ฉันต้องการเป็น number นะ เสร็จแล้วตรงเนี้ยมันจะใส่ไก่ตัวนึงด้วยครับ ตัวค่าของตัว C ซี วี ซี เนี่ย ซี วี ซี เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขเหมือนกันเอ๊ะมันมีตัวอักษรไหมไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับ อืมไม่เลยมันต้องขอใส่เป็นตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับ ฉันก็จะมาที่ตรงนี้ ซี วี ซี นะครับ ฉันก็เอา cursor วางอยู่ที่ตรงอ่าวัตวาร์ปครับ build ไปที่ส่วนของ form ซี วี ซี ตึงโปะนะครับ เอา cursor วางอยู่ตรง text form field ครับ ฉันก็ K K keyboard type นะครับ keyboard type แล้วก็ text text input type dot นะครับ n number นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าใครเป็นเป็นตัวอักษรถ้าคุณจำผิดเนี่ย คุณก็มาเปลี่ยนเป็น text เฉยๆอะถ้าเป็น text มันก็คีย์บอร์ดขึ้นมาเองนะครับ ฉันกดเอาใหม่ครับอย่าพึ่งครับปั๊บ กดตัวนี้ใหม่ reload นะครับ ฉันดูที่ตัวนี้ครับนี่ไงคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วตัวเลขนะครับอ่ะคีย์บอร์ดของตัว ซี วี ก็เป็นตัวเลข แต่ถ้าเกิดเป็นชื่อนามสกุลเนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ดแบบ text แบบนี้นะครับ น่าจะได้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปมาดูต่อ ขยับต่อนะไม่ยากนะครับ โอเค ต่อไปครับในโจทย์บอกว่าในโจทย์บอกว่าจะมีตัวสุดท้ายครับ ก็เป็น amount แล้วก็จะมีจำนวนออกมาโชว์ได้ว่าคุณต้องการจะจ่ายเงินเท่าไหร่ มันเตอร์ก็จะมาที่ตรงนี้ มาสเตอร์จะมาที่ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ มาสเตอร์แยกเป็น method ย่อไปครับ cursor วาง ตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ มันเกี่ยวข้องกับพวก expire กับตัว ซี วี ซี มาสเตอร์ต้องการ cursor วาง build ครับ abstract method มาสเตอร์ชื่อว่า build B U I L D build เลยครับ build E X P I R Y X P กับ C V C แบบนี้นะครับ enter ไปให้เห็นไอเดีย เก็บมา อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ method build จะดูง่ายเลย build title คืออะไร ก็คือไอ้ตัวนี้ แล้วก็มา build title name surname build ส่วนของ name surname build ของ title card แล้วก็แบบนี้ขึ้นมานั่นนะครับ ตัวต่อไปครับ ทีนี้ master ต้องการนะครับ bu นะครับ ti build title เหมือนเดิมครับ bu B U I L D T ครับ build title ตัวต่อไปครับก็คือ among A M O U N T among แล้ว colon หน่อยเท่ๆแบบนี้ใส่เข้าไปปุ๊บโบ๊ะ เห็นไหมครับมันจะมีค่า among ขึ้นมาแล้วแบบนี้ง่ายมากนะครับ เข้ามาครับ ต่อไปก็ทำการใส่ค่าของ field เข้าไปครับ เหมือนเดิมครับ มันได้ copy แปะง่ายสุดนะครับนะครับ มันก็จะเอาค่าคล้ายๆกับตัวเนี้ยไอตัวของตัว ของตัวการ์ดแบบเนี้ยไป copy มาเลยนะครับ มันก็ทำการแวบไปที่ตัว นะครับ build form id card ฉันต้องการ drag form id card ไป เอาตัวเนี้ยง่ายดีนะครับ กด Ctrl C copy ไว้ตึงโป๊ะนะครับ Command C copy ไว้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอาอยู่ใต้นี้ก็ได้ ใต้ build เนี่ยครับ ใครมาก่อนมาหลังมีค่าต้องการครับ หนึ่ง สองทน V ไป ตั้งชื่อมาตั้งหน่อยครับ มันตั้งชื่อว่า build among แล้วกัน form among แล้วกัน form A M O U N T among นะครับ ตรงนี้ก็ ค่าของตัวนี้นะครับ มันก็ใช้คำว่านะครับ ตัวนะครับ ใช้คำว่า อือฮึ อันนี้ใช้คำว่านะครับ ใส่ค่าตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว มันจะใช้คำว่า มันจะจะเป็น มันจะใส่เป็น label แล้วกันนะครับ อันนี้ฉันจะใช้เป็น label ดีกว่านะครับ แอล เอ ครับ ใช้เป็น label นะครับ label ต้องการค่าที่เป็นอะไรครับ label ต้องการค่าเป็น widget ก็ใส่ให้มันครับ ก็คือ show ที ไอ ครับ show title ข้อความครับ ก็คือ among นั่นเองครับ อ่า among ก็คือ A M O U N T among ง่ายๆเลยครับ โคลอนหน่อย เห็นไหมสวยๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะเอาอยู่ใต้นี้ครับ มันชื่อว่า build among นะครับ อันนี้ก็ form form among แบบนี้ คอมมาไป กด reload ครับ คุณก็เห็นค่าของมันออกมาอย่างนี้ง่ายๆนะครับเวลาทำการคลิก ก็เป็นจำนวนเหมือนกันนะมันจะขึ้นไปบนนี้ด้วยนะครับกรอกไปแบบนี้ครับ ถูกไปแบบนี้ง่ายๆ ไม่งงนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ไปต่อครับ แต่มาสเตอร์ต้องการอย่างนี้ครับ นี่คือว่า ตรง among ตรงเนี้ยมาสเตอร์ขออนุญาตแอบใส่ค่า ที่มันพิเศษขึ้นก็คือจะใส่ suffix ครับ cursor วางอยู่ด้านหลังตรงนี้มาสเตอร์ดูก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรง decoration ตรงเนี้ย คลิกขวาหมดไม่รู้ก่อนครับ มันเริ่มเรียงตัวยากนะครับ ตรง amount ตรงนี้จะมีส่วนของ input decoration จะต้องการใส่คำว่า su ครับ มาจากว่า suffix ครับ ตรง suffix ตรงเนี้ย ด้านหลังตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะครับมาขอลองใส่เป็นคำว่า text ก่อน text widget ว่า thb น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ ขอลองดูก่อนนะครับจำไม่ได้ โอเคได้ครับ คือตัวเนี้ยมันจะมีมันจะมีหน่วยไง มันต้องการจะใส่หน่วยว่ายอดเงินที่ใส่เนี่ยจะต้องเป็นเป็นเป็นเงินบาทนะ ง่ายๆแบบนี้ โอเค แต่ว่ามันไม่สวยอ่ะ ขอใส่สวยนี่ widget ใช่ไหมเอ่ย เป็น widget งั้นขอเป็น เรามีตัวนี้อยู่ ฉันใช้คำว่านะครับ show S S O W show S S O W show T I ครับ show title ครับ show title นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ใส่ข้อความว่า T T ใหญ่ H B บาทแบบนี้นะครับ บาทก็จุดหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าฉันทำการใส่แบบนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นบาทแบบนี้ มันจะมีข้างหลังเลยว่าคุณเป็นยอดเงินบาท ถ้าคุณไม่ใส่เนี่ย ดูนะครับ ถ้าคุณไม่ใส่ มันก็จะมีค่า ค่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีค่า แต่คุณการกรอกเสร็จ เช่น ฉันต้องการโอนเงิน อ่า ใส่เงินไป หนึ่งพัน นะครับ มันจะขึ้นมาเลยแบบนี้ กดถูกไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าที่คือหน่วยเป็นบาทนะ เฮ้ย อะไรแบบนี้ เก็ตนะ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้คุณ เอ๊ะ ทำไมล่ะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับ ปั๊บ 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 suffix อะไรหายไป วงเล็บป่ะ เดี๋ยวนะ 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 มาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ อะไรหายไปเอ่ย เดี๋ยวนะครับ มาต้องขออนุญาตกด Ctrl Z ก่อน เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ ตรงนี้ suffix อ๋อ มันมีคอมมาไง มันมีคอมมาเนี่ยครับ suffix ตรงนี้มันต้องการเป็น S O show title โทษที โทษที ตึง ตึง โป๊ะ ปั๊บ ปั๊บ ไบเบิลแบบนี้ อ่า แล้วค่อยใส่โค้ดนะครับ T H B แบบนี้ แล้วก็ใส่จุดนิดนึงนะครับ reload ไปดิ นี่ไง เป็น T H B ละ หรือมันจะเป็นบาท P A T S ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไม่ต้องการมันใหญ่เล่นใหญ่หน่อยครับ ก็เหมือนเดิมครับ คอมมาด้านหลัง เรามี T text style นี่ เห็นนะ แล้วก็ M Y C constant object ครับ แล้วก็เอามา dot คุณมี เอช สอง นี่ไม่ได้จำได้ เอช สอง แบบสีธรรมดา อ่ะ สี สีแดงเลยครับ เอช สอง แบบสีแดงก็ได้ เลสไตล์นี่นะครับ ตึงโป๊ะไปก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะมาเป็นแบบว่าตัวนี้เป็นเงินบาทนะพี่ อะไรเงี้ย เห็นไอเดียจัดๆนะครับ แต่ถ้าคุณไม่กรอกเนี่ย มันก็จะนั่นไปแบบนี้ ง่ายๆ มันก็จะไม่มีโชว์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาสเตอร์ มาสเตอร์ได้ค่ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ขอตรงนี้นิดนึงครับ มาสเตอร์ไม่ happy กับสิ่งนี้ ดูนะครับ ที่เกิดขึ้นคือของครบแล้วนะ เดี๋ยวใส่ปุ่ม ไอ้ปุ่มนี้ไม่ยากหรอก ขนมมาก ไอ้ปุ่มนี้ขนมมาก แต่สิ่งที่ไม่ขนมคือตัวนี้มากกว่าครับ ค่อยๆตามมาสเตอร์นะครับ เอ่อ เวลามันคีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ย คีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ยครับ คีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ย มาสเตอร์ไม่ happy กับสิ่งที่ชื่อว่า เวลาจะเอาคีย์บอร์ดลงเนี่ยต้องกดตัวนี้ทุกทีเลย เวลาคีย์บอร์ดลงต้องกดนี้เลย มันไม่อยาก ไม่อยากกดตรงนั้นน่ะ มันต้องการให้กดที่จอ ถ้ากดที่จอแล้วคีย์บอร์ดลงได้จะมีความสุขมาก นั่นหมายความว่ามันจะเล่นมุกนี้ครับ มาสเตอร์จะขึ้นไปที่ตัวคอลัมน์ตัวเนี้ย คอลัมน์ตรงนี้อย่าพึ่งนะครับ คอลัมน์ตรงนี้ โอเค อย่าพึ่งนะครับปั๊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 บอืมอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งครับ นี่คือคอลัมน์นะครับ คอลัมน์มันจะล้อมมันจะล้อมคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ด้วย widget นะครับ ที่ชื่อว่า Gesture Detector นะครับ G E S Gesture Detector Gesture Detector จะมีจะมีฟีเจอร์ชื่อว่า on tap ไงแต่ก่อน on tap เนี่ย ฉันจะ behavior ก่อน แล้วก็ hit hip hop hip tape ตัวนี้เป็นความหมายว่า ตัวตัว Gesture Detector เนี่ย มันต้องการให้มันจอมันคลิกได้ทั้งจอ แต่ถ้าตัวเนี้ยมี text form field ขวางอยู่ ถ้าคลิกที่แบบ form field ให้ถือว่าเป็นพฤติกรรมของ text form field ไม่ใช่ไม่ใช่ถือเป็นพฤติกรรมของ Gesture Detector เข้าใจไหมไม่งงใช่ไหมเหมือนกับคุณมีผ้าปูโต๊ะอะที่คุณปูโต๊ะอยู่อะแล้วถ้ามาเตอร์เอานิ้วตีผ้าปูโต๊ะหมายถึงผ้าปูโต๊ะ active แต่ถ้าผ้าปูโต๊ะดันมีจานอาหารวางอยู่บนมันอีกทีหนึ่งการตีบนจานอาหารไม่ถือว่าเป็นการตีที่ผ้าปูโต๊ะแต่เป็นการตีที่จานอาหาร get ไหมตรงนี้เหมือนกันครับเนี่ย cover เรียกว่าเอาโคเนี่ยคือถ้ามีวัตถุขวางมันอยู่เนี่ยให้ถือว่าถ้ากดที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นการกดที่ getter แล้วแต่ถ้ากดอย่างนี้ กดที่จอจอเนี่ยคือการกดที่ getter นะครับ ต่อไปครับทีนี้ master comment document ตัวต่อไปที่ต้องการครับ master จะทำการเริ่ม on tap ละ ont ครับมาจากว่า on tap on tap มาได้อะไรล่ะ จะทำเป็น arrow function ฉันจะ scope node sc focus scope node focus คืองี้อธิบายให้ฟังหน่อย ตรงนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ถ้ามาสเตอร์เอานิ้วกระแทก ถ้าตอนมองเห็น text field อย่างเงี้ยแต่ว่าว่าอย่างนี้เขาเรียกว่า enable เอานิ้วกระแทกหนึ่งที ปุ้ง คีย์บอร์ดขึ้นมาแบบนี้แต่ภาวะนี้เขาเรียกว่าโฟกัส ไม่งงนะ ไม่งงนะ มันจะต้องการว่าถ้าฉันคลิกที่จอให้มันทำการเปลี่ยนสภาวะจากโฟกัสไปเป็น enable หลักการดีแค่นี้เองนะครับ ฉันก็ทำการเอา cursor วางนี้ครับมาสเตอร์ทำการเปลี่ยนสภาวะจาก focus focus F ก่อนนะ มันจะใช้คำว่า scope ครับ focus นะครับ S focus scope นะครับ dot r dot off เลยนะครับ แล้วก็มาที่ท้าย dot r require define focus แล้วก็ focus n focus focu นะครับ fu อยู่แล้ว focu n นะครับ focus node แบบนี้ โอเคครับ นี่เป็นความหมายว่าให้คลิกเนี่ย แล้วให้ทำการเปลี่ยนไปเป็นตัว enable นั่นเอง อ่ะ จริงไหมเอ่ย จริงดิกด reload หนึ่งที ดูนะครับ คีย์บอร์ดมา คีย์บอร์ดลง กดตรงไหนก็ได้ โป๊ะ เห็นไหมครับ คีย์บอร์ดมา คีย์บอร์ดลงตรงไหนก็ได้ โป๊ะ เห็นไหมครับ ง่ายไหม แต่ถ้าเกิดคีย์บอร์ดมา แล้วกดที่คีย์บอร์ด มันจะไม่ มัน มันจะไม่ มันจะไม่ถือว่าได้ไง เพราะว่าเราใช้ behavior แล้วนี่ get ไหมถ้ากดตรงนี้ต่างหากถึงเอาคีย์บอร์ดลง ง่ายดีไหมเย่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ ทีนี้มันจะทำการใส่ปุ่มหนึ่งปุ่มด้านล่างแล้วหมายถึงการนะครับ คลิกได้นั่นเอง มันก็จะมาที่ตรงนี้ครับ เคอร์เซอร์วาง เมื่อใส่ E L E elevate bottom นะครับคลิกก็ได้อะไรไม่รู้ใส่วงเล็บใส่เป็นปีกกาไว้ก่อนคอยไว้ เสร็จแล้วมาเตอร์ก็ cursor วางครับชายตัวนี้ครับมาเตอร์ต้องการใส่เป็นนะครับ T E X T text widget ข้อความว่าอะไร จำไม่ได้ก็ดูดิโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่าให้อักษรบนปุ่มเนี่ยชื่อว่า add money โอเคมาได้ใช้คำว่า add money กันนะครับใช้คำว่า add money M O N E Y ง่ายๆแบบนี้ครับกด reload ไปตึงโป๊ะคุณเห็นว่าจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มแบบนี้ get ไหมไม่ยากนะครับ ต่อไปครับปุ่มปุ่มนี้เนี่ยมันจะกางเต็มจอทั้งหมดเอา cursor วางที่นี่ครับให้ล้อมสิ่งนี้ด้วย คอนเทนเนอร์ โดยใส่ comma comma และ comma คลิกขวา format document ต่อไปครับตรงคอนเทนเนอร์ตัวนี้ฉันต้องการให้มันอ้วนเต็มจอฉันจะทำ R W ครับ width ครับ นะครับ do มาจากคำว่า double นะครับ double dot เลยครับ dot i ครับ infinity คือว่าให้ไปไกลสุดเท่าที่ไปได้กดตึงโป๊ะเห็นไหมครับมันก็จะอ้วนเต็มจอแบบนี้ ง่ายดีไหมนะครับกดไป นะครับอย่าพึ่งนะครับแล้วก็ทำการกด ที่คีย์บอร์ดจะลงมาแบบนี้นะครับคิดตามมาต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปคือสิ่งนี้ครับ แต่ฉันต้องการไงในโจทย์บอกว่าเฮ้ยอึง อย่าพึ่งนะครับมาได้ขออนุญาตคิดก่อน นะครับ โจทย์บอกว่ามันจะมีปุ่มเนี่ยมันได้อยู่ที่ด้านล่างสุดมันอนุญาตเล่นไงครับ มันได้อยู่ด้านล่างสุดนะจะได้นั่นได้นะตรงนี้ห่างได้นะครับนั่นหมายความว่าตรงระหว่างปุ่มตรงเนี้ย ระหว่างปุ่มตรงนี้ครับเดี๋ยวผมต้องขอแยกแยกปุ่มไปก่อนนะมันต้องงงๆฉันทำการ attach method ก่อนตั้งชื่อเหมือนว่า bar build bottom bu w t o w t w t t o n bottom ของตัว add money กัน m o n e y นะครับ bottom add money เสร็จแล้วระหว่างปุ่มตัวเนี้ย มันจะใส่สิ่งที่ชื่อว่า อะไรนะก่อนนะก่อนนะ มันชื่อว่า เอส พี ครับผม space ครับมันชื่อว่า speaker speaker เนี่ยมันเป็นมันเหมือนสปริงครับเวลามันอยู่ที่ใครเนี่ยมันจะกางออกและดันที่ปุ่มอยู่ด้านล่างจริงก็เปล่านี่ไง เห็นไหมครับมันจะดันออกแล้วปุ่มอยู่ด้านล่างเองแบบนี้ speaker นะครับแล้วก็ลองกดออกไปครับปั๊บ โอเคน่าจะได้น่าจะได้นะครับโอเคนี่คือ speaker แล้วนะครับโอเคน่าจะได้นะครับอย่าพึ่งนะครับปั๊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 บน่าจะได้ มาสเตอร์ขออนุญาตใส่ป้องกันหน่อยว่าอย่าพึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับนะครับ โอเคเธอกรอกปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มการออกแบบดีไซน์ ยู ไอ แล้วดูนะครับแบบนี้เราได้ขออนุญาตกด reload หนึ่งทีครับ ฉันขอ restart หนึ่งที ใจเย็นนะครับดูที่ว่าได้ไหมเอ้ยนะครับก็เหมือนเดิมครับกดตัวนี้นะครับปากกานะครับกด order ก็มีนี่พร้อมเพย์นี่คือแบงค์พร้อมเพย์แล้วก็ credit card credit card ต้องกรอกด้วยนั่นหน่อยนะครับขอกดตัวภาพถ่ายเอาไว้นะครับเอาไปใช้ที่ตัวนี้ดูนะครับว่าสิ่งที่คิดแบบนี้สิ่งที่เป็นคืออะไรครับสิ่งที่เป็นคือแบบนี้นั่นเองแบบนี้ ว่าได้ไหมเอ้ยเห็นไหมครับก็คาบมาวางแบบนี้ นะครับโอเคน่าจะได้น่าจะได้นะครับน่าจะได้ครับผมนะครับโอเคครับมาต้องขออนุญาตเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเริ่มเจาะเรื่องของการนะครับเขียนในรูปแบบของฟอร์มแบบ credit card ฟอร์มของแบบตัวอ่า expire date นะครับแล้วก็ส่วนของตัว ซี วี ซี ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ